ชมรีแอคน้องกวินลูกชายริต้า-กรณ์หลังได้ชิมทุเรียนครั้งแรกพีคสุดๆ น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆสำหรับน้องกวินอัศวินทายาทหมื่นล้านแห่งบ้านณรงค์เดชลูกชายสุดที่รักของ ศรีริต้าเจนเซ่นและนักธุรกิจหนุ่มกรณรงค์เดชที่ตอนนี้เป็นหนุ่ม1 ขวบแล้วค่ะแบบ และช่วงนี้กระแสทุเรียน fever มากๆงานนี้คุณแม่ริต้าคนสวยคว้ามีดทุเรียนเองกับมือ พร้อมกับให้น้องกวินลองชิมกัน พร้อมแคปชั่นระบุว่า ให้ทายว่ากวินชอบทุเรียนไหมครับ ซึ่งจากในคลิปสีหน้าน้องกวิน หลังชิมออกอาการชัดเจนมากเอาเป็นว่าจะชอบหรือไม่ลองไปชมคลิปจ้า